สวัสดีครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาซ่อม Haier กันนะครับ เป็นตู้เย็นนะ อาการก็คือเครื่องทำงานอยู่ตลอดเวลาโดยประมาณนี้นะครับ ก็คอมเพรสเซอร์ทำงานอยู่ตลอดเวลาไม่ตัดนะครับ พูดง่ายๆประมาณนี้นะ แล้วก็เราจะสังเกตเห็นถาดด้านล่างที่รองน้ำนะครับ จะเป็นน้ำแข็งนะ จะเป็นน้ำแข็งนะครับ ก็ตัวอุณหภูมินี่ตั้งไว้อยู่ประมาณสักหนึ่ง หนึ่งองศาหรือต่ำๆแค่นี้ก็ยังไม่ตัดนะครับ แต่เวลาเราปิดก็ตัดอยู่นะ แต่ว่าเวลาทำงานนี่ก็ทำอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็เดี๋ยวตัวที่ผมสงสัยที่สุด ผมก็ไม่เคยซ่อมตู้เย็นนะครับ ตัวที่สงสัยก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมอุณหภูมินะครับ ก็จะมีระดับ หนึ่งถึงหก ก็จะข้างล่างนะครับ ข้างล่าง ข้างล่างก็จะมีสาย สาย thermo นะครับ เป็นเทอร์โมสตัทนะ เป็นสายตรวจเช็คความเย็นนะครับ ไอ้สายตัวนี้ก็จะต่ออยู่ที่ไอ้แผงน้ำแข็งด้านล่าง ไอ้ด้านบนตรงนี้นะครับแผงทำความเย็นนะ ก็จะตรวจเช็คอุณหภูมิได้นะครับ ตามที่เขาตั้งไว้นะครับ ตามที่ตั้งไว้ ตรงนี้ก็จะตัดการทำงาน ตัดก็น่าจะไม่ส่งไฟไปที่คอมเพรสเซอร์นะครับ ก็จะมีระบบอะไรของเขาอีก ซึ่งผมก็ไม่ได้ทราบตรงนั้นนะครับ แต่เรามาหมุนเปิดหมุนปิดตรงนี้ คอมเพรสเซอร์ก็จะทำงานแล้วก็หยุดทำงานไปนะครับ ก็น่าจะแกะตัวนี้ออกมาดูก่อนนะ ถ้าราคาไม่แรงมากเราก็ลองเปลี่ยนดูก่อน ผมก็ไม่รู้วิธีการเช็คด้วยว่าดีเสียยังไงนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะมีน็อต มีน็อต มีน็อตอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง มีน็อตอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ ก็ลองดูก่อน แล้วก็น็อตด้านในนะครับ ลองแกะๆดูก่อน เดี๋ยวผมแกะหรือว่าถอดออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าถอดได้ก็จะมาสรุปอีกทีหนึ่งว่าวิธีการถอดยังไงนะครับ เผื่อ เผื่อใครที่เจออาการลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือเปิด เปิดจะเบอร์ไหนก็ตามนะครับ ก็ไม่ตัดเลยนะครับ ประมาณนี้นะ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ถอดออกมานะครับ เป็นครั้งแรกเลยนะที่ถอดออกมา ก็จะมีน็อตอยู่ หนึ่งตัว สองตัว แล้วก็สามตัว สี่ตัวนะครับ ด้านมุมนะ ด้านมุมนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอแกะออกมาเสร็จก็จะเป็นหน้าตาลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้นะ นี่ลักษณะนี้ครับ เป็นฝาด้านหน้าเลยนะ เราก็ถอดตัวนี้ออกนะครับ ถอดไอ้ลูกบิดออกด้วยนะครับ ประมาณนี้ ตัวที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอุณหภูมินะครับ ก็จะแปะ แปะอยู่ด้านนี้นะครับ แปะอยู่ด้านนี้นะครับ แปะจากด้านล่างขึ้นมานะครับ ก็ดันขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็ตัวที่เป็นตัว thermo นะครับ ตัวปัญหาของเราน่าจะ น่าจะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะถอดออกมานะครับ ก็มีสายอยู่สองเส้น สายไฟเข้านะครับ แล้วก็มีหลอดไฟ ก็แล้วแต่รุ่นนะครับ แล้วแต่รุ่นว่ารุ่นไหนจะทำแบบไหนยังไงนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมก็จะถอดตัวนี้ออกมาแล้วก็ไปดูที่ร้านนะครับ แล้วก็ทดลองเปลี่ยนดูก่อน ถ้าราคาไม่แพงมากก็ซื้อเปลี่ยนดูก่อนครับ จะหายไม่หายหรือหรือหรือเขาอากาศเขาร้อนเขาก็เลยไม่ยอมตัดหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ลองลองดูก่อนนะ โอเคครับ โอเคครับ หลังจากที่ทดสอบกันอยู่หลายชั่วโมงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ผลการทำงานนะครับ ผลการทำงานก็มีตัดแล้วก็มีทำงานนะครับ ก็เป็นพักๆไปนะครับ ก็โอเคนะครับ ถือว่าเจ้าตัวนี้ที่เปลี่ยนไปนี่ ถือว่าใช้งานได้นะครับ ก็ราคาไม่แพงครับ ตัวนี้ราคา หลักร้อยบาทนะครับ ไม่ถึงร้อยบาทนะ ห้าหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครมีปัญหาลักษณะเจอแบบผมก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ทำงานอย่างเดียวไม่ตัดเลยนะครับ ก็โอเคครับ